ไป
พระองค์ มันมาแล้วเพคะ
วินมึงเบิงหมักเขาเหมือนมันเป็นบ้าขันอาสาเหตุไปทัวซาดบ่เกี่ยวกับล้างหัวมันคงไต่นี่แน่นอนนะเว้ยมึงเดาเบิงนะกูจิทีมันใส่ปากแข
ส่วนน้อง ส่วนน้องแขมาแตกแถบเพคะ
คำเหมือนโย ยืนนิ้ว ตั้งท่าขมาขอ อย่ามีป่าปังบาเวนและทำนำตอง
อุ้ยตีนแขบอนเก็บได้
จะเป่ามาแล้วผมเห็นหำ
เยี่ยมทั้งสองขอสนบารมีอย่าลงโทษ ผมหากยังเคารพล้นผู้เป็นเจ้ายานวัง บ่แมนผู้ขามาเบียดเบียนอิจฉา เพียงแต่ราชาตาสั่งคำนำใส ย้อนว่าใจลาชาอ่อนปานมีไฟ มาไล่ผ่าน วิ่งวอนแม่ประคงคา เยี่ยมบูชาเขาลบโลด
อ๋อ ตัวใหญ่
กามุนแมนแห่งพระคุณ โอ้ย พระคุณ
เหมือน
โลน สาธุเด้อท่านกุมภายักษ์ใหญ่ ในตอนนี้ ท่านก็ได้สร้างบาปสร้างเวรมาหลายแล้ว เมื่อนี้ผู้ข้าสิขอจับท่าน ขอให้ท่าน อย่ามีบาปมีเวรต่อกันอีกเด้อสาธุ
มึงเดาเบิงนะกูจิทีมันใส่ปากแข
ระวังตัวนะพนุ่ม
เทื่อนั้นพ่อตะเมื่อดีดน้ำสะเทือนมั่งไปห่อ กุมผ้าโตโหดหายสัญญาณขึ้นดีดหางคำเหมือนเตรียมหนังคองยืนมองอยู่ริมฝั่ง สุดใจตีนทีมน้องหวังสิให้จุ่มหวัง หนังก็เลยไปคล้องกุมผ้าในลากแก จับแกได้ไผกะหายขึ้นทรง
ชายโยชายโยชายโย
เฮ้ยโย เฮีย
ทหาร มาจับพญาแข่ตัวนี้ไว้มือเศร้าตัดหัวเสียประจานแล้วก็สร้างศาลไว้ข้างแม่น้ำแห่งนี้ไป
ทำไม เดี๋ยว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  เดี๋ยวกูสัมภาษณ์แขก่อน
เป็นอย่างไรธนามาต
เดี๋ยว แขนี่แขตัวผู้หญิงหรือตัวผู้ชาย
แขกกระเทย
ว้า
วะ
ตาย
ขั้นแขกกระเทยประหารมันสามทอนไปเลย
ไป เอาเข้าไป โอ้
เห็นหรือยังพระเจ้าค่ะเก้ากระบองจับแค่ด้วยมือเปล่าพระเจ้าค่ะ
ย ลูก
พระองค์เจ้าขาว่าแม่นดอกเพคะใช่คนนี้บริเบาความจริงเพคะพระองค์มั่มฉันไปยืนเบิ้งอยุแก่คุณก็ยังเห็นเพคะ
มันมาแมนมันมาแมนพระเจ้าค่ะ
ชายคนนี้เป็นคนสุขชายคนนั้นเพคะ
มันมาแมนพระเจ้าค่ะเออเออคือ
แมน เราได้เห็นอยู่แล้ว ว่าเจ้าน่ะไม่ได้เป็นคนปราบแข
เดี๋ยวพระองค์
พอหนุ่มคนนั้นต่างหากเป็นคนปราบแข
เดี๋ยวพระองค์ไปยังค่ะ
แต่ว่าเจ้าน่ะกับพี่พอหนุ่มคนนี้หวังว่าสิขากันเองตัวแม่นบ่นี่ฮะ
บ่แม่นพระเจ้าค่ะคือคือจังซี่ดอกพระเจ้าค่ะพวกผมมาเฮ็ดงานอยู่ไสไปป่าบ่ไสก็เฮ็ดงานกับแม่ทีมผู้หนึงเป็นผู้ลงไปของผู้หนึงเป็นผู้ให้จังหวะเด้อนะพระเจ้าค่ะ
ทำทำกันเป็นทีมเสด็จพ่อ
แสดงว่าพวกเจ้าน่ะเคยปราบมาแล้วหลายเทื่อแล้วแม่นบ่
โอ้ยเรื่องปากแคไม่จะคุยไปจิกะอยู่วังสามหมออุดรนี่ อยู่จังหวัดพิจิตรใครปราบไปจิกะ
ปาดมูเจ้านี่ที่ไปปราบอ่ะ
คนอื่นปราบ
เบ้าหาศพมาอหย่าง ไม่ได้ปราบ
เอาล่ะพนม ผู้ที่สามารถปราบแขได้เขามาหาเราไกลๆมา
เขาเอิญพ่อนุ่มไม่ได้เอิญพ่อพ่อนุ่มบอกไป
หามเลย
พ่อนุ่มเมมอย่างมาสิเปียเถอะ
ถวายบังคมพระยาค่ะองค์เหนือหัว
พนมเอ้ย เราน่ะขอขอบใจเจ้าหลายๆที่เจ้าน่ะสามารถปราบพญาแขตนนี้ลงได้ ต่อไปบ้านเมืองของเรากสิอยู่เย็นเป็นสุข บ่ต้องใส่ชีวิตอยู่อย่างหวาดระแวงอีกจากอีกต่อไป เพื่อเป็นการตอบแทนคุณงามความดีของเจ้าในเทื่อนี้ เราสิมีของรางวัลที่จะมอบให้กับเจ้า
ว้าย
อ่ะจันย่าลูก
เพคะเสด็จพ่อ
นำรางวัลที่เตรียมไว้นะมามอบให้พนมคนนี้เลยลูกเร็ว
บาดอุ้ยรู้ใจรางวัล อุ้ยเงินทองหลาย
อันนี้ เงินพาน้องเต็มพายอมอ
เดี๋ยว มึงอย่าเฝ้าสวด
เป็นสิ่งต่อให้อวนอายแบ่งกันเด้อ
มารับ จะเป็นสาวนี่
เอ้ย
เอาหิน
โอ้ยเมียมถือตากูมัน
แล้วจันยานี่อยากให้ชายทั้งสองพำนักในนครของจันยาจักสองสามมือสิได้บ่
คือสิบ่ได้ดอกพะยะค่ะ เพราะว่าเก่ากับมอมนี่ สัญญากับพ่อกับแม่ไว้ ว่าสิกลับตามกำหนดที่เพิ่นว่าไว้
จักสองสามมือก็บ่ได้ดีพนม
แมนอยู่พี่คะ
คือสิบ่ได้พะยะค่ะองค์เหนือหัว เก่ากระหม่อมต้อง
คือจังสีดอกพระเจ้าค่ะ คำเหมือนอ่ะมันเป็นลูกเมียหน่อยหากไปมาผิดเวลาจะต้องถูกลงโทษพระเจ้าค่ะ
ถูกต้องพะยะค่ะ
อุ้ยคุณสุดใจค่ะว่าต้องว่าลูกเมียหลวงหรือลูกเมียน้อยดอกค่ะเดี๋ยวนี้เขาเบิ่งกันที่ว่าผู้ใดเป็นคนดับคนดีผู้ใดสิเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่กุ้มเท่านั้นแหละจะสะเบ้าและถอ
ถ้าเกิดว่าพวกเจ้ามีความจำเป็น เราก็บ่บังคับ
พะยะค่ะ
เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าพวกเจ้าต้องการความช่วยเหลืออีหยัง ก็ขอให้พวกเจ้าน่ะตรงมาที่นครของเราได้เลยเรายินดี ขอให้พวกเจ้าน่ะเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพและก็โชคดีสุขสุขคนเด้อพนมเด้อ
รับเรื่องก้าวพะยะค่ะ
เก่ากระหม่อมทูลลาพะยะค่ะ
ไปลูก
พี่ก็เหมือน ดีดาเพคะ
ไปไป ครับ